สวัสดีครับเป็นวิถีอีสานครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับวิถีอีสานโลกับ foodpanda พี่น้องครับผมครับมีแคมเปญดีๆมาให้พี่ให้น้องได้ร่วมสนุกกันมีของรางวัลมาให้ได้ชิงกันนะครับเนาะบอกง่ายมีของรางวัลมาแจกพี่น้องครับผมครับกติกาง่ายๆพี่น้องครับเพียงแค่แต่งตัวเป็นผีพี่น้องครับผียังก็ได้นะครับผมครับแล้วก็ไปสั่งของใน foodpanda พี่น้องครับผมครับแล้วก็เขาก็ได้ใบเสร็จมาพี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับผมครับถ่ายรูปคู่กับใบเสร็จหรือว่าจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับผมครับแล้วมาโพสต์ลงใต้โพสต์นี้นะครับผมครับเขาก็จะมีของรางวัลมาแจกนะครับใครสั่งของหลายจะมีของรางวัลให้3รางวัลใหญ่พี่น้องครับสำหรับรางวัลที่3พี่น้องครับผมครับเป็น gift voucher มูลค่า500 บาทจาก foodpanda พี่น้องครับและการรางวัลที่2ก็คือ gift voucher มูลค่า 1,000 บาทจาก foodpanda นะครับสำหรับรางวัลที่1เลยนะครับหนึ่งคือสุดยอดเลยนะครับก็คือ ทองคำมูลค่า1สลึงพี่น้องครับผมครับ ก็อย่าลืมพี่น้องครับเข้ามาร่วมสนุกนำกันหลายๆเด้อเด้อมาร่วมชิงรางวัลนำกันพี่น้องครับเน้นย้ำพี่น้องครับอย่าลืมใบเสร็จพี่น้องครับจากทางไรเดอร์อย่าลืมเด้อเด้อต้องถามเอาเลยพี่น้องครับเพื่อจะเอามาชิงรางวัลนะพี่น้องประกาศผลนะครับผมครับวันที่5พฤศจิกายน2563ก็อย่าลืมพี่น้องครับผมครับเข้ามาร่วมสนุกกันนะพี่น้องเด้อ